เดิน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 เก่งมากอีกนิดนึง อีกนิดนึง เอ้า <laughs> มาลูกมามาลูกมามา มาเร็ววันนี้ทางนี้ค่ะลูกทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะลูกทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ มาลูกมามา อู้ยมาลูกมาเก่งมากเก่งมากเก่งมากอีกนิดนึงนะ มามา เอออย่าแย่งลูกอย่าแย่งนะลูกนะเถอะไปนะลูกนะ มาลูกมาเร็ว มา มา อึ๊บเก่งมากอ่ะเดินมาลูกอุ้ยคนเก่งของแม่ เอาหมุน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 มาทางนี้ลูกมาหมุนมาทางนี้หมุนมาทางนี้ หมุนมาทางนี้ลูกทางนี้ค่ะลูกผิดเลยได้แล้วลูกผิดทางแล้วลูกผิดทางแล้วลูกมาทางนี้ค่ะลูก มาทางนี้ค่ะลูก ข้าวสวย มาลูกมาเร็วเร็วคนเก่งเร็ว คนเก่งเร็วมามัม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 นะคะ มัมมัมนะ มัมมัมนะลูก มัมมัมนะคะ มาทางนี้ลูกมาทางนี้ทางนี้ ไปไหนจะเดินไปไหนลูกเดินไปไหน มาทางนี้สิลูกหันมาทางนี้ค่ะลูก กลับทางให้ก่อนผิดทาง <laughs> เอามามาหม่ำข้าว เดินมา โอ้ย <laughs> เดินมาลูกเดินมาเดินมาเดินมาเร็ว มาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมามามัม มาหม่ำข้าวชามโตของหนู มาหม่ำข้าวชามโตของหนูเร็ว เร็วสู้ขึ้นอีกวันลูกลุกขึ้นสู้อีกวันแล้วสู้มาเรื่อยๆนะลูกนะ เราต้องสู้กันทุกวัน นะลูกนะ มาลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น <laughs> จะไปทางอื่นแล้ว ครับโชกุนเรียก เดินลูกเดิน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 เก่งมากอีกนิดนึง อีกนิดนึง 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 อ่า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 โอ้โอ้ถอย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  อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ เดินเดินนะ เดิน อ่ะเดินเดินอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะกินกิน วันนี้เดินไม่ค่อยได้ วันหน้าเราก็ทำกันใหม่นะลูกนะ เราจะไม่ย่อท้อกันเนาะ กินให้อิ่มก่อนนะคะ โอ้ กินอิ่ม อิ่มแล้ว ล้มแล้วลุก แล้วก็เดินใหม่ แล้วลูกหน้าวันหน้าเอาใหม่นะ วันนี้ทำได้เท่านี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะคะ คนเก่ง